เออนั่นแหละเขาเลย
<laughs> ครับ
ยอมรับผลของกรรมเขาก็เลยพ้น
ครับ ครับ
มันก็เลยอยู่กับสิ่งนั้นนั่นได้
ครับ ใช่เลยครับแม่
อีดี
ครับ
อืมเขาก็ว่าได้ใจดำกับเฮาดอกเกี่ยวกับนายเวรเฮา
ครับ ครับ
ขอแต่ให้เขามีเฮามีบุญแล้วให้เขาเนี้
ครับ
ได้มาแล้วเขาควักอยู่อย่างนี้ตลอดเอามาเอามาเจ้ามาใส่ข่อยนี่เอามาเอามาแต่คุณเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ เออ
มันเกิดอยู่แต่คุณไม่ยอมเอาให้เขาเลย
ครับ
มันก็เลยอยู่อย่างนั้น
อืม ครับ
พอให้ปั๊บอ่ะนี่มันก็เลยอาการนี้ที่มันจะเป็นยังไงเราก็อยู่กับสิ่งนั้นนั้นได้น่ะนี่มันเป็นจังซั่นเอาไปมามันก็เลยถูกลืม
ครับ
ในความจริง
ถูกต้องเลยครับแม่
อืมทุกสภาวะธรรมบางทีเนี่ยมันมันเต็มเอียดเลยมันมาทีแรก
ครับ
เราภาวนาไปกำหนดไปภาวนาไปหลายปีไปบางอย่างถูกลืม